สำนักงานขนส่งจังหวัดชัยภูมิ สาขาอำเภอบำเหน็จณรงค์ เป็นหน่วยงานส่วนภูมิภาค สังกัดสำนักงานขนส่งจังหวัดชัยภูมิ กรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม ตั้งอยู่เลขที่ 9 หมู่ 4 ตำบลบ้านเพชร อำเภอบำเหน็จณรงค์ จังหวัดชัยภูมิ โดยมีพื้นที่รับผิดชอบอำเภอบำเหน็จณรงค์ อำเภอเทพสถิต อำเภอซับใหญ่ มีอัตรากำลังเจ้าหน้าที่ 8 คน โดยมีนายเฉลิมชัยแสนสุข นายช่างตรวจสภาพรถชำนาญงาน รักษาราชการแทนหัวหน้าสำนักงานขนส่งจังหวัดชัยภูมิ สาขาอำเภอบำเหน็จณรงค์ เปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลาราชการตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกา 30 นาที ถึงเวลา 16 นาฬิกา 30 นาที และให้บริการในช่วงเวลาพักกลางวันเวลา 12 นาฬิกาถึงเวลา 13 นาฬิกา มีระบบขนส่งสาธารณะที่เข้าถึงสถานที่บริการได้อย่างสะดวกด้วยรถโดยสารประจำทาง เส้นทาง 208 นครราชสีมาบำเหน็จณรงค์ และรถยนต์ส่วนบุคคล บริเวณสำนักงานมีป้ายบอกทิศทางหรือตำแหน่งในการเข้าถึงจุดบริการได้อย่างชัดเจน สถานที่บริการมีการออกแบบโดยคำนึงถึงผู้พิการ สตรีมีครรภ์ และผู้สูงอายุให้สามารถเข้าถึงได้ ออกแบบระบบการให้บริการระหว่างจุดก่อนเข้าสู่บริการและจุดให้บริการ เพื่อให้สามารถให้บริการประชาชนได้อย่างรวดเร็ว ให้บริการได้อย่างต่อเนื่อง มีแผนผังการให้บริการอย่างชัดเจน ในจุดที่สำคัญหรืออันตราย มีป้ายหรือสัญลักษณ์เตือนให้สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน ทั้งขณะยืนหรือรถล้อเลื่อน มีการจัดสิ่งอำนวยความสะดวกที่สอดคล้องกับผลสำรวจความต้องการของผู้รับบริการ มีห้องน้ำที่สะอาดและถูกสุขลักษณะ มีการกำหนดเขตปลอดบุหรี่ และเขตสูบบุหรี่ไว้ในบริเวณที่เหมาะสม จัดให้มีจุดแรกรับในการช่วยอำนวยความสะดวกต่างๆ ในการคัดกรองผู้ให้บริการ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการ และลดระยะเวลาการรอคอย จัดให้มีระบบคิวเพื่อให้บริการได้อย่างเป็นธรรม พร้อมทั้งมีจุดประเมินความพึงพอใจณจุดให้บริการ ในรูปแบบที่ง่าย และสะดวกแก่ผู้รับบริการ สำนักงานขนส่งจังหวัดชัยภูมิ สาขาอำเภอบำเหน็จณรงค์ มีงานบริการดังนี้ ด้านทะเบียนรถและภาษีรถ งานด้านใบอนุญาตขับรถหรือผู้ประจำรถ งานตรวจสภาพรถ งานใบอนุญาตประกอบการขนส่งส่วนบุคคล ในช่วงสถานการณ์เชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หน่วยงานได้ดำเนินการเพื่อลดความเสี่ยงจากการแพร่กระจายของเชื้อ งานด้านการรับเรื่องราวร้องทุกข์ ได้จัดมีช่องทางการรับเรื่องราวร้องทุกข์ เช่น กล่องแสดงความคิดเห็น Facebook สายด่วน 1584 เว็บไซต์สำนักงานขนส่งจังหวัดชัยภูมิ การเข้าพบหัวหน้าสำนักงานขนส่งสาขา รวมถึงสามารถแจ้งกับชุดตรวจการเฉพาะกิจ ในขณะลงตรวจสอบพื้นที่ ตั้งจุดตรวจการขนส่งได้อีกด้วย และยังมีการมอบหมายผู้รับผิดชอบ เพื่อดำเนินการติดตามปัญหาที่เกิดจากการให้บริการที่ชัดเจน มีการทบทวนแผนบริหารความต่อเนื่องของหน่วยงาน จัดสรรบุคลากรให้เหมาะสมในการให้บริการในช่วงเวลาพักกลางวันหรือเวลาที่มีผู้ใช้บริการจำนวนมาก มีการบูรณาการระหว่างหน่วยงานอื่น เช่น มีการเชื่อมโยงข้อมูลทะเบียนราษฎร์ มีการเชื่อมโยงฐานข้อมูลตรวจสภาพรถ หน่วยงานมีการจัดภูมิทัศน์เพื่ออำนวยต่อการพักผ่อนหย่อนใจ รวมถึงมีการกำจัดขยะอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อง่ายต่อการนำไปกำจัดหรือรีไซเคิล มีการนำเสาไฟฟ้าโซลาร์เซลล์มาเพื่อเพิ่มแสงสว่าง มีการปรับปรุงพัฒนา มีการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้บริการรวมถึงแอปพลิเคชันต่างๆ เพื่อให้ประชาชนได้รับความสะดวกสบายในการใช้บริการ มีการบริการแบบออนไลน์ โดยสามารถยื่นคำขอต่อภาษี และยื่นขอรับใบอนุญาตขับรถ ผ่านระบบแอปพลิเคชัน DLT Smart Q หน่วยงานมีการสำรวจความพึงพอใจของผู้รับบริการ มีผลสำรวจความพึงพอใจร้อยละ 89.65 ความสะดวกในการติดต่อราชการ โดยพิจารณาจากความรวดเร็ว ขั้นตอนสั้น เข้าถึงบริการได้หลายช่องทาง มีกระบวนงานชำระภาษีรถ ตามกฎหมายว่าด้วยรถยนต์ เป็นกระบวนงานหลักที่มีผู้ใช้บริการมากที่สุด เวลาการให้บริการตามคู่มือรวม 2 นาที เป็นกระบวนงานแบบเบ็ดเสร็จณจุดเดียว ระยะเวลาเฉลี่ยในการให้บริการต่อคัน 57 วินาที คิดเป็นการลดระยะเวลาในการให้บริการได้ร้อยละ 52.50 จากมาตรฐานที่กำหนดไว้ จำนวนของผู้ให้บริการผ่านระบบออนไลน์ จากสถิติที่ดำเนินงานด้านใบอนุญาตขับรถ และผู้ประจำรถระหว่างเดือนพฤศจิกายน ถึงเดือนธันวาคม 2564 มีผู้มาดำเนินงานในด้านใบอนุญาตขับรถ และใบอนุญาตผู้ประจำรถจองคิวผ่านระบบออนไลน์ คิดเป็นร้อยละ 70.52 สำนักงานขนส่งจังหวัดชัยภูมิ สาขาอำเภอบำเหน็จณรงค์ มีความพร้อมในการพัฒนาศูนย์ราชการสะดวกสู่ความเป็นเลิศ เพื่อให้ประชาชนได้รับความสะดวกสบาย ในการใช้บริการหลากหลายช่องทาง ตามวิสัยทัศน์เป็นองค์กรแห่งนวัตกรรม ในการควบคุมกำกับดูแลระบบการขนส่งทางถนน ให้มีคุณภาพและปลอดภัย